ค่ะ รหัสต่อไปค่ะคุณพี่ 7870 ค่ะ 7870 ฐานกระเป๋าค่ะ ฐานกระเป๋าจะอยู่ที่ 12 นิ้ว ฐาน 12 ความสูง 9 นะคะ ความหนาค่ะ 4 นิ้วครึ่งนะคะสำหรับตัวนี้หูกระเป๋าค่ะ เป็นงานหูแบนเหมือนกันกับ 9896 เลยสะพายเข้าไหล่ได้ ฐานกระเป๋าเสริมแข็งค่ะ แล้วก็ตัวกระเป๋าเป็นงานโครงนิ่มเด้งนะคะ ปากกระเป๋าค่ะมีซิป1เส้นนะคะ เปิดไปด้านในจะเป็นงานช่องโล่งค่ะ ตามด้วยถุงซิปและ pocket เรียบร้อย ช่องใช้งานภายใน2 pocket ค่ะ2 pocket 1ช่องโล่งค่ะ ถุงซิป และซิปพนังหลังนะคะ อีก1เส้นสำหรับตัวนี้ค่ะสายสะพายยาว1เส้นนะคะ ปรับสั้นยาวได้แบบตัวเลื่อนสำหรับรุ่นนี้ค่ะ 2,790 บาทนะคะ2790 จากป้ายเต็ม 4,200 ค่ะคุณพี่ 5 สีพร้อมส่งค่ะคุณพี่สีที่1ค่ะสีทะเลนะคะสีทะเล สีที่2ค่ะคุณพี่สีบอสตันนะคะ สีที่3ค่ะสีกากีค่ะกากีค่ะ ตามด้วยสีที่4ค่ะชมพูและสีสุดท้ายค่ะคือสีมิลาโน